สบายพี่น้องอุ้ย <laughs> สบายดีพี่น้อง พอๆกับส่องน้องคำน้ำโซกมื้อนี้บ่าวต้นกล้าเป็นตากล้องให้
โอ้
เพิ่งบ่ตายก็อุ้ย
ไปดีพี่น้อง
บ่ตายเพิ่นมาแต่น บ้านเพิ่นเพิ่นลงมามื้อนี้
แต่บ้านแม่เพิ่นมาล้างถ้วยล้างจาน
แม่แหละ มาแล้วก็ซอยแม่ใหญ่เพิ่นเมียนครัวเลย
อืม เพิ่นล้างถ้วย
แม่นแหละ
เพิ่นเอาหนูมาผากได้มื้อนี้
โอ้ของฝากก็ มีหนูมีหมากเลยก็ม
อืมี
หวายพอ มาเก็บเมียนก่อน
เฮ็ดเฮือนรถคันใดแหละ
โอ้ใส่บ้านประตู
ใกล้สิแล้วแหละบ่ เออเออ สวนประตูแล้ว
แม่นแหละ
โอ้ยังบ่หลายเนาะ
อาจารย์ประตูทางพื้นได้เท่แล้วบ่ลูกเอ้ย
เทพื้นแล้ว แล้วก็ใส่บ้านประตู ใส่บ้านประตูหักกันแล้ว
ง่ายเพิ่นมาพ่อเพิ่นว่าแนวใดบ้าน
ยายเพิ่นว่าพ่อโอ้ยเพิ่นดีใจแฮง
อ้า
น้ำตาจนไหล
เพิ่นมาพ่อหันใด
เลย
บ่เคยเห็นเคยพ่อ
เอาย้ายเพิ่นไปใช้ซะ
ยายเพิ่นไปเบิ่งลูกสาวเพิ่นได้ คลอดลูกอยู่ ผมเห็น
ท่านนี่แค่เตรียมไว้บ่เสื้อผ้าบ่เตรียมเสื้อผ้าบ่
ทางนี้เห็ดสะพายเลยเรียบร้อยเบิดเลย
เฮ็ดเสื้อผ้าเลยบ่
เพิ่นว่าบ่บ่คิดว่าสิเป็นได้ซำนี้
ป๊อดโต แม่นแหละมาบ้านนี้เพิ่นโอ้ยเพิ่นว่า ดีใจหลาย
อืม
เพิ่นดีใจแฮงน้ำตาจนไหล
โอ
เอ้ยเสื้อผ้าเพิ่นบอก
้ยจังได๋
เสื้อผ้าแล้วเราก็ดีใจแล้วเนาะ
แม่นแหละ
ยังกับท่านทาสีบ่
ได้มาแต่ไสลูก
ยังยัง
ให้มันทาสีแล้วแห้งแล้วเนาะ
เอ้ยมาเฮ็ดบ่ว่าแล้วเนาะ
เพราะว่าเพราะว่าเฮาเฮาโบกยังยังบ่ทันได้แล้วเบิดทางนอกเขายังบ่ทันได้โบกสามขา
เออได้เงินจังโบก
แม่นแหละ ถ้ากระโบกได้สองขางยังเหลือสองขาง
อืม
ถ่ายน้ำมันอีกนะ
สำบายดีพี่น้อง มันยาชื่นก็สิมาเจอเข่าบาทนี่ ทำเลย
เออ พ่อก็จะ
นำไปเด็ดออกมายังเขา
โอ้มันนี่มันจะจืนเขาลายได้บัด <laughs>
อ้าว
มาก็แบบบ่ได้บอกเลยเด้อพี่น้องเอ้ยแบบเซอร์ไพรส์เพิ่นอีก
อืม
มากก็บ่ได้บอก
ไม่ใหญ่เพิ่นว่าเอ้าไผมานี่เพิ่นว่า
อืม
บูว่าสิมาเนาะ โอ้ลมแห้งแท้มื้อนี้
ว่าเขาตั้งใจว่าสิมาแต่เมื่อวานนี่แต่ว่าเขายังอืมพอดีข่าวบ้านประตูกับพอดีค่ำ
มืดครึ้ม
อืม
มืดครึ้มฝนสิตก
เลยยังบ่ทันได้มา
ฝนก็กำลังสิมาแล้วนี่ฝนช้ำข่าวแล้วมื้อนี้
คนสิมาบ่
แน่ผู้มืดครึ้มอยู่ถึงหัวนี่พี่ มืดมาเลย
โอ้ยคันว่าจังซั่นละไปหาหื้อเขาซะมาเขาเด้อลูกเอ้ย จับแยงแก่เขาเด้อ บ่ได้กินเขาได้แม่ตากเขาว่าช่วยไปซีได้นะ
อืม
ตายหลดแล้ว
เขาแก้เขาแล้ว
ฮะ
เก้เขาแล้ว
เอาทั้งบันได
น้องหนึ่งนี่ดิ
โอ้ไม่ใหญ่ขึ้นก็ได้เนาะ
โอ้ยเพิ่นเบิ่งบ่ทันได้ค่ะน้องเอ้ย
<laughs>
เพิ่นเบิ่งบ่ทันได้ค่ะ
เก้เขาหนึ่งสามคนผู้บักนักๆนี่
อืม
บ่ตายมาหอดล่างถ้วยเลยบ่ตายกะ
โบราณก็ได้หกสิบนี่
โอ้เมียนครัวซอยแม่ใหญ่
เขากินแล้วเขากับพากันไปโลด
เมียนครัวซอยแม่ใหญ่
พากันยากเวียกกันเด้พากัน
เออ
พากันยากเวียกไปเกี่ยวข้าว
เอามาเขาก็เลยยังบ่ทันได้มีเวียกเขาก็เมียนครัวซอยแม่ใหญ่เลย
พากันมีเวียกเนาะมื้อนี้
ลงตัวกันสิ
พากันมีเวียกเซลๆเกี่ยวข้าวแน่มื้อนี้ ปั่นกันไปคนละทิศละทาง
แม่นเวียกมันหลาย
ขนาดบ่าวต้นกล้านี่ก็เฮาก็ได้นั่งพี่น้องเอ้ย <laughs> วนหน้าวนหลังอยู่ ซักผ้าให้ลูกพี่น้องเอ้ย
หมอพดแล้วก็ต้มอันนั้นเด้อลูกเอาถ่านใส่ไผ่แล้วก็
เออ
ต้มปลาให้นั่งค่ำเด้อ
อืมอืม
ถ้าสิต้มหรือสิปิ้งก็แล้วแต่อันนี้ให้หมอพดลงลวงเอาต้มใส่จักหน่อย
เออ
เดี๋ยวไปคุดเอาขามาใส่ซอเก็ตซอยังมันให้มันสด
อืม
ผักขะแยงลงลูกเอ้ย
ที่กินให้แม่ลูกอ่อน
นี่ผักขะแยงก็มีนะนี่
เออ
ถ้าเอาถ่านใส่คุณมาไว้ใส่ก็คุณ ใส่ขูดมาตั้งไว้หัน
กำลังไปเอาถ่านพี่น้อง ไปเอาถ่านมาอัน มาเตรียมไว้ เอาถ่านมาเตรียมไว้ เพราะว่าคันค่ำมืดมามันสิยาก เอามาเตรียมไว้ซื่อๆแต่ว่ามันก็เราก็มีถ่านดังอยู่ดอกแต่ว่าเราเอาไปเตรียมไว้ไว้มื้อแลง ไว้ต้มน้ำมื้อแลง เอาถ่านไป เฮ็ดกิน ต้มปลาให้น้องคำ สิต้มปลาค่อให้น้องคำ อุ้ยถ่านก้อนใหญ่เลยตัวนี้พี่น้องเอ้ย <laughs> เอาไปทุบใส่ เอาไปเตรียมไว้ต้มน้ำร้อนมื้อแลง มื้อแลงต้มน้ำร้อนให้น้องคำกิน ก็ต้มตลอดเลยพี่น้องเอ้ยไม่ว่าต้มมื้อแลงดอก อุ้ยกระตาบ่มีทรายพี่น้องกระตาบ่มีทรายซ้ำ ได้บ่ต้นกล้าสิหยุดกล้องเด้อบ่ต้นกล้าสิจับกระตาสองมือ <laughs> เพราะมันมีทรายจับมือเดียวบ่ได้ โอเคเนาะพี่น้อง
ดีใจได้ซื้อได้ลูก
ไปเบิ่งน้องคำกันพี่น้อง
พ่อกับแม่
จะน้อยจังสิเฮ็ดกินให้เพิ่น
ดีใจเหรอ
จะน้อยจังสิเฮ็ดกินให้น้องคำ
ใช่เป็นของหมา
จะเอน้อง ไอคิวพี่น้องเอ้ย นี่น้องคำกำลังเอานมให้ลูกกิน
น้ำนมเขายังบ่มาเอาอะไรเอาให้กินให้กิน เพิ่นก็บ่ได้ค่อยหายดอกกลางเว้นนะนอกจากกลางคืนน่ะสิหายดู
น้องไอคิวพี่น้องซื้อเพิ่นกะ น้องไอคิว ลูกพ่อต้นกล้า อุ้ยแพงเด้ แพงเด้พี่น้องเอ้ย
อืม
ต้นกล้าแพงแพงเด้ คนแรกในชีวิต ลูกคนโต แต่ยังเล็กอยู่ <laughs> ลูกคนแรกอุ้ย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  คิดหน้าสาวแท้ ยิ้ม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  นี่เบซุปแล้วเอาเอา
ลมเริ่มมาเขาก็เริ่มปลุก
เด็กทารก
โอ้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 
โอ้ยแพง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 หายแล้วหายแล้ว เฮ้ยเจ้าสิกินยัง กินต้มหรือปิ้ง
โอ้
ต้มหรือปิ้ง
แล้วแต่ต้มก็ได้ปิ้งก็ได้ ปิ้งเอามาลูก
กินปิ้งบ่มีแห้งบ่ได้สดน้ำ
เพราะ
อืมกินต้มนะกินแต่ปิ้ง
อืม
ขยันเฮ็ดบ่ถึกปากเจ้าเด้ขยันมัน มันจาง นอกจากสิว่ามันคาว
แล้วก็สิปรุงเองดอก
หืม กินนัวอะไรก็บ่ดีเด้
บ่หยุดแล้ว
บ่บ่ได้หยุด กินจืดๆไปก่อนบ่ให้นัวเกินไป
อืมอืม
บ่ให้ส้มเกินไป
อืม
ส้มหลายก็พิษย้านพี่แพ้ลูก
ลูกกินนมยันเจ็บท้องเนาะ
อืม ไม่ได้เจ้ากินผู้เดียวลูกก็กินนะ ปะคำแลปะคำแล
อืมการหัดมือตัวเอง
โอ้ย กัดแต่ถุงมือเจ้าของพี่น้องเอ้ย กัดแต่มือเจ้าของ มันให้เพิ่นเป็นโพดพี่น้องเพิ่นเป็นโพดนี่เป็นตุ่มเพิ่นเป็นเพิ่นเป็นพื้นขึ้นเป็นตุ่มเนี่ย
ตื่น
นี่มีตุ่มนี่เป็นตุ่มเป็นตุ่มอยู่พี่น้องโอ้ยบ่ตุนกาสงสารเด้ ยันเพิ่นเจ็บพี่น้องเอ้ย โอ้ยจะเป็นหยังลูกเขาเนี่ย เอาหายแล้ว มีมีเป็นตุ่มพี่น้อง สงสัยเป็นน้ำย้อนแป้งบ่ พี่น้องนี่บ่ตุนกล้าใช้แป้งนี่ใช้ลูก คันพี่น้องฮู้จักวิธี อุ้ย รู้จักแป้งที่ใส่กับเด็ก
น่ารักแป้งอันแจ็คเขาก็บ่เคยทา
อันนี้ มาต้นกล้าก็ ทาแป้งอันนี้ให้ลูก ใส่แป้งหยังพี่น้องที่ทาให้เด็กแรกเกิด
อ้าย
ถ้าแป้งเด็กแรกเกิดจะใส่แป้งยี่ห้อใด มาต้นกล้าก็บ่เคยใส่
อยู่ไผฮ้อนบ่เฮ้ยอยู่หยังนี่
ใจเย็นกำเย็น
กินน้ำฮ้อน
ตู้เย็น
กินน้ำอันนั้น
แม่น
กินน้ำต้ม อ่าต้มสูมีแต่ท้องมีแต่คนในท้องอะเนาะ
อืม
อุ้ยเฮ้ย อ้ายมาโป่งล่างเพิ่น นั่นนั่นนั่น
โอ้ยอายก็
น่ารักน่ารักโอ้ยกินนมจูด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 
ยังหาหกให้เฮ้ย เออก็สบายอยู่หาบ่ได้เขาคือหมู่
อุ้ยกินจนล้นปาก
โอ้โอ้โอ้อันนี้อ่ะ
อุ้ย แซ่บแซ่บแซ่บ
ยังบ่ได้เอากินนมแม่บ่
นมน้ำนมยังมาบ่หลายป่ามันกินอะไรเดียวแล้วมันหาย
โอ้กินไปแต่แซ่บแท้
ไปปั๊มเอา
อุ้ยกินจนล้นปากแซ่บแฮง
โอ้ยหัวนมแข็งเอ
อืม
อเป็นยังบ่ซื้อเอาหัวราคาสี่สิบพันนะ คือหัวนมแม่นี่
ดีนี่
เขาบ่เขาบนเขาบ่ให้ อันเขาบ่แนะนำให้ใช้ได้พวกเหลืองๆเขาว่านะ
เนาะ
บ่ได้เรื่องหัวขาวนี่
มาถามก่อน อืม
ตัวข้าวอ่อนๆเลย
เออหัวขาวหัวราคาสี่สิบพันนะมันอ่อนคือหัวนมแม่นี่
เขาว่า ไปพูดเรื่องมันอยากลอกเขาว่า
โอ้โอ้โอ
สีเหลือง
้
อันนี้มันหัวราคาถึงหัวหาพันกีบนี่นะ ตัวหัวละร้อยยังบ่ได้ดีซ้ำตัวสี่สิบนะ
โอ้
อืม
ตัวสี่สิบน่ะดี กินตัวเท่าใหญ่ตัวสี่สิบนะ
อืม
มันก็สิบ่อยากเกิดล่าเกิดหยังเองนะพวกของแท้
สำหรับคลิปนี้ก็จบส่ำนี้เด้อพี่น้องเด้อพ้อกันคลิปหน้า ฝากกดไลค์กดแชร์รับชม
แล้วอย่าดูดูเอาดูดแล้วเฮ้ย
ช่องน้องคำนำโชคนะพี่น้อง
ดูเอาดูดแล้วเฮ้ยมันสั่นมันก็สิมา
ไปดีพี่น้อง
เราก็สิไปเฮ็ดกินให้น้องคำก่อน
แม่น
พ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้อง
ไว้หมดอันนี้มัน